สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุดมะนีสาวลาว Channel เด้อทุกคน ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ มื้อนี้เนาะแฟนนุชพามากินข้าวนั่นเองเนาะจ้าทุกคน อยู่ที่ร้านอาหารแถวๆเอ่อหนองประจักษ์เนาะ อยู่อุดรธานี มื้อนี้เพิ่นจะพามาหาหมู่เพิ่นสมัยเรียนเนาะ ที่ว่าบ่ได้เจอกันโดนประมาณซาวปีแล้วเพิ่นว่า แล้วมื้อนี้เนาะก็เอ่อเพิ่นว่าจะมีอาจารย์ อาจารย์ที่เคยสอนเราเนาะก็สิมากินข้าวนำกันนั่นเองเด้อจ้าทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็เลยเอ่อตามมากับเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นอ่าอ่าไปนำข้อยแด่ว่าซั้น เออ เพิ่นก็เลยพาเรามานำเนาะ มื้อนี้ก็จะมีอาจารย์เพิ่นแด่เนาะ ก็คือแบบจะเป็นอายๆหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่า <laughs> เพิ่นก็มีแต่ผู้ใหญ่ว่าซั้นซะ
น้องแล้วน้องชื่อปูเป็นยังไงก่อน
น้องปูนั่นบ่เป็นหยังน้องปูกินได้แต่นั้นกินได้เบิด
โอ้ รอ
อืม อ่าอ่าโอเคอ่านั่นคือ
สมัยตะกี้ชวนไปหาน้องปูน้องปู
กินบ่ได้กัน
ผู้ใดชวน
ชวนไปอย่างรวดเร็ว
นะผู้ใดชวนผู้ใดชวนไปหาน้องปู
เออ
บอกมาดีๆ
สมัยตะกี้ขี่มอเตอร์ไซค์
ที่ตุ้งแห้งบ่ แห้นแห้นขาหนีบบ่แห้นขาหนีบก็อีตุ้งแห้งกันแล้วแต่ก่อนสองพัน
<laughs>
นี่ขี่เร็วๆเนี่ยเป็นร้อย
แต่มันแต่มันหักได้มันก็สิหักมาก
บ่อยู่
เออโอ้ย
ล่มซะเนาะแบบ
อ่าว่าเป็น
หม้องที่นุชอยู่นี่ก็คืออยู่ทางในห้องอาหารเนาะ จะเป็นห้องแอร์นั่นเอง ก็คือจะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อยู่ทางหน้าทางขึ้นเนาะ ก็จะเป็นระเบียงเนาะที่ว่ามานั่งกินแล้วก็เห็นวิวหั้นนะ เห็นวิวเอ่อหนองประจักษ์เนาะทุกคนเนาะ นี่ข้างๆทางพุ่นฝั่งนั้นเนาะจะเป็นหนองประจักษ์เออ
ผมว่ากินข้าวบ่
หืม
กินข้าวไม่บ่
กินไปแล้วกินกับหวาน ย่าง ไม่หวานขึ้นวิ่นมองมองที่รถมากเลย
เอ๊ะตรงนี้สิก็เป็นเบาหวาน
โอ้โห เกือบตายเห็นเบาหวานหรอกหนึ่งฮะ
โดนไปได้แล้วเนี่ย
หืม
โดนไปได้แล้ว
สามปีแล้วเบาหวาน มันเริ่มหัวใจก่อน ก็เป็นปกติ แล้วหัวใจก่อน อืม น็อกหัวใจก่อนตอนแรกหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยอากาศมีเนี่ยน้ำจะท่วมปอด อืม พอน้ำท่วมปอดมันจะหายใจไม่ออกเลยคนเอาเออแน่น
อาหารก็เป็นตาแซ่บเนาะทุกคน อันนี้คือแกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมหมู แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายที่เราสั่งมากินเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อน้ำพริกเนาะ นี่น้ำพริก อันนี้คือเอกลักษณ์ของร้านเพิ่นเลยก็แซ่บอยู่ได้ทุกคนเนาะ อ่า แล้วก็ เอ่อมีหลายอย่างที่เพิ่นสั่งมากินเนาะ เมื่อกี้ยังโต๊ะบางๆอยู่ ตอนนี้ก็คือเต็มแล้ว คนมาเต็มแล้วทุกคน คนหลาย
เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยซักมันลูกพี่มันตีมาก ห่างพอสายๆมากเออโอเคเหตุงานปกติก็เดี๋ยวว่าเอาเหตุงานเหตุการณ์ แก๊กแก๊กแก๊กทำมากโอเค นัดเจอกันที่เก่า เมื่อกี้ก็อยากพักผ่อนแต่ว่ามันนัดกันเนาะนัดกันเมื่อจนชิน อืมแล้วก็กินนะสามปีสี่ปี อืม เพิ่งฟื้นนะตอนนั้นเนาะ สามปี สี่ปีสี่สี่ปีเนี่ยป่วย สี่ปีเนี่ย บอกว่ายังบอกว่ากินยังมา บอก ยาเป็นโรคไตไงเพราะว่าเขาต้องตรวจไตทุกเดือนน่ะกินยาเขาไปตรวจเนี่ยเดี๋ยวไตขึ้นมาเนี่ยเอาบ่อยู่
โนโน่ใส่รองเท้าด้วย
เขาบอกโอ้ไตปกตินะอ่าโอเค เขาก็เบิ่งหัวใจเออเดี๋ยวปรับยาขึ้นหน่อยนะ
ไปไหนครับ
ปรับยาเสร็จแล้วก็เขาก็ตรวจไต
โนจะไปไหนครับ
หลังจากกินยาเดือนนึงเขาก็ตรวจไตโอเคไตยังปกติยังไม่ขึ้น
หืม
เอาเอาระดับนี้ก่อนนะยานะเอาโดสแค่นี้ก่อนเขาบอกอ่าโอเค
<laughs> คะ
หมุน
สมัยก่อนนี่ไล่ออกมาในฟ้าไล่วิศวกรลงจากเขาภูผาแดง
บ่แล้วเนาะบ่แล้วเนาะ
เอา
หลาย
ต้องต้องต้องวิเคราะห์ได้ดีเรื่องวัดเรื่องว่า
หลาย
โอ้ยเสียใจจังมา
สายถ้ำเนี่ยแต่ว่าบ่ปฏิบัติ
บัดนี้เขาจะถามเรื่องนั้น มีองค์หนึ่งพระธรรมกายแต่ว่า ธรรมยุทธ์ เพิ่นสร้างวัดอยู่ผู้เดียวเลยได้ประมาณ สี่ห้าปีแล้วเนี่ย ควรสิสร้างวัดองค์เดียวบ่ ในฐานะนักวิพากษ์วิจารณ์
สร้างองค์เดียวบ่
เออควรสิหาลูกวัดบ่
อยากจะไปเที่ยวไปอยาก
ไม่ได้ถามว่าพี่ วันนี้ให้นอนใส่บ่บ้านนอนใส่บ่ มื้อแรกเขานอนไหนนอนบ้านหรือโรงแรมวะ ตรงนอนบ้านหรือโรงแรมมื้อแรกนอนโรงแรมเนาะ
นอนบ้าน
เรานอนบ้านมื้อที่สองเราว่า ตรงนี้นอนโรงแรม เป็นว่าตรงนี้นอนนอนนี่แหละอยาก ไปมื้อแรก คนมาเต้น
ย่านดี
โอ้ยอยากเขาจับอยากเขาไหมเนาะลาวมันขึ้นชื่อได้สมัยก่อน สมัยนึงเขาว่าห้ามไปนอนบ้านผู้สาวเขาว่า
อืม
ของผู้ใดมาจากทั้งพ่อแม่เขาอนุญาตนะ
อืมบางทีคนแกล้งแกล้งในในบ้านมาตำรวจมาจับหมดเนี่ย
เออแม่กูไปดูได้กูดีๆแล้ว
เลยนั่นว่าเป็นหยัง
เพื่อเพื่อกูร้อยไปนอนบ้านเพื่อนอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวปีไม่ได้ไป เดี๋ยวปีไม่ไป ไปกันเท่าสามคนเนาะแค่นั้นแค่นั้น
เอาแก๊งนี่ไปน้ำยุ่นมึงมึงมึงหน้าตานะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เที่ยว
เออไปเที่ยว อยากไปเบิ่งบรรยากาศ
เอาเบียร์เบียร์มาตั้งไว้เลยสิบสิบสิบลัง ตั้ง ตั้งคู่
เออไป
เดี๋ยวเราจะท่อนะแม่ บางบางร้านนี่บางบ้านนี่สิบสิบก็ลังในเลี่ยงถุง ลังเหลืองนอนลังเขาเนาะโหลนึงสิบสองขวดเนาะลังเลี่ยงตั้งเลย
กินให้เบิร์ดเกินให้เบิร์ดเ
เออปันร้านขายของไงร้านขายเบียร์
นอนกันนะ
คือเขาบ้านเราเนี่ยเต็มที่ก็ทีละหกขวดมาเนาะค่อยๆมาเนาะ กินเยอะเหมือนกันเนี่ยแต่ว่านู่นเขาเลี้ยงเลยถามทำไมขี้เกียจไปบ่อยก็
อืม
กิน
บอวันนั้นวันนั้นที่พาเจ้าไปครั้งแรกเวียงจันทน์น่ะมันเป็นบุญบุญบ้าน
นั่นแหละ
เออ
งานบุญบ้านเขา
เขาขันย่างไปเอา
ฮะ
เขาขันย่างไปเอาครับวัสดุ
อ่า
ตั้งไว้เลย
เอารถกระบะเนาะไปใส่มาขั้นรถเนาะไปงานไปงานแต่งเนาะ
บอจ้าถ้าบุญบ้านเนี่ยเขาเจ้าแบบ เป็นเฮือนนะเป็นเป็นบ้านแล้วก็สั่งมาแบบสิบซาวลังก็ว่ากันไปอย่างนี้นะ แล้วก็เอามาตั้งไว้เลย
เอาเลยกิน
จ้า
ไป
แล้ว
หมดก็อย่างนั้นแหละ
ไม่เพื่อนเพื่อนมาก็เอามาสู่กิน
ถ้าสมมติว่ากินยาวเนี่ย ลังหนึ่งสิบสองขวดเขาเฉยเลย
อืม
โอ้ยนิ่งนะครับอาจารย์
เออ
เอาสามก่อนเลยครับ
โอ้ย
เริ่มเสียเสียแล้ว
ที่ไปเจอมานั่นเอง
เบียร์สามขวดเองเอาไว้แล้ว
เบียร์ปอดเพราะว่า
เออ
ไหว
กินบ่
หงายหลังเขาต้องเดินชิ่งหนีอ่ะ กิ้งไปกิ้งไป
ถามถามพี่อุ๊ดว่า อันกินเบียร์ได้บ่กินได้ อยู่ที่ไทยนั่งกิน อันจนซอดแจ้งว่าซั่น <laughs> เพิ่นไม่เว้า
ถึงบอกให้เราขาวหมด
ของครับ
บ้านนี้ไปเจออันไปเจอทีมสาวสาวลาวอะนะอ่าไปเจองานบุญ
เสร็จเลย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
อาจารย์บอกเนี่ย
<laughs> ตำจอก
สิบคนก็สิบจอก
เขาเขาต้องไปงานบุญงานออกพรรษาเล่า
เออ
ออกภาษาเล่า
ต้องไปงานบุญไม่มีผู้สาวเนี่ย
ตอนนี้เขาภาษาอยู่มาเนี่ย
พรรษา
เดี๋ยวออกภาษา
ลาวเขา
ออกภาษาเดือนไหนเนี่ย
แล้วงานอะไรที่ไม่ดื่ม
ตุลา
ฮะ
งานอะไรที่ไม่ดื่ม
ไม่มี
ก็ไม่มี
กินเหล้าวันพระเขาเจ้าหยุดงานกินเหล้าเนาะ
อันอยู่อยู่อันอยู่ลาวเขาจะมีวันพิเศษนะ แบบวันศีลอย่างนี้นะ วันพระใหญ่เนาะเขาจะกินเบียร์นะ
ขายอยู่
วันพระ
ขายวันพระก็คือแบบหยุดงานมาก
ไม่กินเหล้า
กินเหล้าซุ่มกัน
นี่คนหยุดได้
แต่ว่า
หางานไม่กินเหล้า
จะ
ไป
กินก็ได้กินก็ได้แต่ว่าเขาเจ้าบ่เฮ็ดงานเขาเจ้ากินเหล้า
พา
เออ
วันพระหยุด
เออใช่
วันพระหยุดงาน
หยุดงานไม่กินเหล้า
เออ แต่ว่าซุ่มมันราชการกับบ่ได้หยุดมีแต่อันพวกที่เฮ็ดงานก่อสร้างประมาณนี้กรรมกรเพิ่นสิหยุดงาน
กินเหล้าได้แต่ว่าห้ามเฮ็ดงาน
<laughs>
ห้ามทำงานแต่ว่ากินเหล้าได้
เพราะว่าที่ซื้อไว้นี่สิบคือสิบห้านาที
ข้าม
สิบห้ากิโล ยังไม่ได้มีอย่างเลย
ข้ามสะพานในเมืองเลยเนาะ ไปไชยบุรี
โอ้เขาชยะ
โอ้หกชั่วโมง ถนนนี่เป็นหินเป็นอย่างนั้นเอ้า
ท่าลี่ว่าอาจารย์ผ่านท่าลี่
อ่า มันก็บ่ไก่นี่ว่าแต่ว่ามันคือโดนโอ้ย ถนนมันเป็นไอ้หิน ก้อนๆเลย
เอาเดี๋ยวนี้เนี่ย
มัน
ดีก็ดีแน่ดีแน่ก็แล้วแต่
ถ้าถนนดีมันบ่จักชั่วโมงเลยจากตะลีไปไชยบุรี
มึงชัยยะมันเอิ้นเพิ่มชัยยะชัยยะ
ไป
อันใกล้สุดแล้วนะมาชัยยะต้องเข้าท่าลี่ใกล้สุดแล้ว
เราไปว่างเวียงเนี่ยใกล้สุดแล้วบ่
อืมไม่ใช่หมายถึงว่าที่อาจารย์บอก
ฮารี่เนี่ยอยู่แถว
ข้ามไปท่าลี่
เออมึงเลยครับ
อืมครับหรือว่าถ้าจะไปชัยยะบุรีเนี่ยข้ามท่าลี่จะใกล้สุด
อืม
ถ้าไปจากเวียงจันทร์จะไกลหน่อยจะอ้อม
เออ
ต้องไปข้ามท่าลี่
นั่งรถหกชั่วโมง
ร้อยกว่ากิโลหาหกชั่วโมง
อาบน้ำปั่นแตงโ
กดมันเจ็บมั้ง
เจ็บแล้วเนาะกด
มกับของหวานค่ะ
ตัวกดเจ็บ
เออกันนะแล้วเออกันนะเขา
เจ็บคือกัน
โอเค
เช็คว่าเอ้ยปกติมันมัน
โอ้
เออนั่นตรงย้อนกลับไปอีกยี่สิบปีอ่ะ
แล้วเรากินแตงโมครับ
โทรหา
นี
แบบนั้น่อ่ะ
แตงโมอร่อยไหม
โทรหาโดเรมอนเลย
อยู่ได้อยู่ มันยากเหรอ
เอาไหม
กินแต่แซ่บของมันอยู่ถ้า
มันกินแล้วอาจารย์
รสชาติแบบนี้ไปขายสมัยนั้นนะเขาว่าจะขายดีนะ
อืม
มันนัวนะ
กูเบิดบ่ได้กิน
ว่ายังเดี๋ยว
แตงโมหมุนปั่นแตงโม
เดี๋ยวผมไปส่งอาจารย์ก็ได้
แม่น อันนี้ก็ลูกน้อย
ปั่นแตงโมอ่ะโนโน่กิน
อ่ะผมมามีลูกได้ผมมาผู้เดียวได้เนี่ย
โนโน่กินก่อน
อันนี้มันก็สิไป
อ่ะผมมาผู้เดียว
อ่า
ตื่นเช้า
ผมโสดนะ
ไปเจ็ดโมง
อ่ะผมโสดผมโสด
เออ นี่ก็
อันนี้มีผู้ซอยอยู่เดี๋ยวผู้ซอยไป
อร่อยไหม
ผู้ซอยบ่ปากนะระวัง
ส่ง
อร่อยอร่อย
ผู้ซอยอะไรผู้ซอยไปส่งอาจารย์
อืม
หน้าเกรงขามเนาะ
เออ
มีของหวานไหม
แต่ว่าถาม มันสิไปนอนหนองบัวหรือสิไปนอน
มึงส่งอยู่มึงส่งแถวนี้แล้ว
โอ้ยผมเบิ่ง
นอนใจ
เบิ่งละไปละ เบิ่งละ
บ่รอด
ลงบนลำพูไกลเติบเด้
ไปได้อยู่
ไกลไกลนอนอยู่แถวนี้ละ
มันเขาบอกมันอันตรายเลย
อ่ะ อ่ะคุณจงมา
เจ้าระวัง
แตงโมอีกแตงโมอีก
ไปเบอร์เลย นอนแถวนี้ละ
อยู่ด่านหน้าโลตัสอุดรเลย
อ่า
เออตัวนั้นตั้งดีดี
เออบอก
ไหนพ่อมันเรียนเหรอ
เออเนี่ย แต่ว่าถามว่าเขาเรียน ครบทุกชั่วโมงบ่บ่ บางมื้อบ่เขาเรียนมาถ่าย ถ่ายอยู่ไอ้ ข้างประตูโรงงานเนี่ย
อืม
การไฟฟ้ามัน
ด้านหลัง
จำได้ว่า
ช็อปไอ้ช็อปช็อปอะไรช็อปห้องละ
เขาตั้งกลคุกมือนี่
ครับ
ช็อปเก้าห้องละ
เพิ่นสิขี่สามล้อมามาจอดข้าง มือบ่มาเรียนเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วก็แต่พออาจารย์เลิกสอนอาจารย์ เขามาเช็คชื่อ
เมาเด้อ เมาเด้อ
จักเพิ่นไปตรวจงานบ้านนอกอีหยังนะ คนในทำงานแล้วเนาะทำงานไฟฟ้าแล้วอายุก็หลายแล้วเป็นหัวหน้าแหม
โอ้ทำงานแล้ว โอ้
แล้วอ้างว่าไป
เออเออ
ไปอั่นผมไปออกสำรวจมันขยายเขตขยายหยังมาแล้วมาบ่ทัน พอเช็คชื่อมาเนี่ย
เออ
เขากำลังเลิก
เออ
ที่ออกเนี่ย
เออ
เออ เออเอาเอาเอา ดีอยู่ยังมาบอก แต่ว่าก็บ่ประจำหรอก
ตอนนี้สาวนุชพาย่างมาเบิ่งเนาะ อันนี้คือระเบียงทางนอกเด้อที่เขาเจ้ามานั่งกินแบบผู้บ่าวผู้สาวเนาะมานั่งกินชิลๆเบิ่งวิวหนองประจักษ์เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ